สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ชาวพิษณุโลกนะครับก็วันนี้ผม อดใจ รออยู่ที่บ้านไม่ไหวนะครับผมก็เลยมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับเดินทางมาเมื่อเช้านี่เอง เพราะว่าก็เป็นห่วงนะครับว่าวันนี้มันเป็นวันที่ สำคัญวันหนึ่งก็คือเป็นวันครบรอบนะครับสิบสี่ตุลาสี่สิบเจ็ดปีนะครับ แต่ว่ามันก็มีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นว่าเวทีชุมนุมเรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยก็มีการจัดขบวนเสด็จนะครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็น ที่แหลมคมร้อนแรงขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมขบวนมันต้องมาชนกันตรงกันด้วยนะครับแล้วก็มีการจัดเวทีที่ เอ่อ คล้ายๆเป็นเวทีที่จะมีโอกาสปะทะกันของมวลชนหรือเปล่านะครับ นี่ผมก็เอาบรรยากาศมาให้ดู อันนี้มันก็จะเป็นถนนตรงแถวเอ่อลาดดำเนินนะครับตรงอนุสาวรีย์เลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของกันเนาะแล้วก็มี เนี่ยนะฮะ เอ่อ ตำรวจเนาะผมไปคุยกับเขาแล้วเขาก็เป็นตำรวจเนี่ยนะครับ นอกเครื่องแบบ หัวเกรียนนะฮะใส่เสื้อเหลืองแล้วก็มีประชาชนนะครับซึ่งน่าจะขนกันมาเพราะว่ามีรถบัสจอดเต็มเลยนะฮะก็คือเป็นคนที่จะมาเฝ้าเอ่อรอรับเสด็จนะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่เราเช็คได้เนี่ยก็มี การสั่งการให้มีการการเอ่อแค่ขนกันมาเนี่ยครับข้าราชการต่างๆแล้วผู้นำชุมชนนะครับ เนี่ยเนาะ คือเราก็จะเห็นว่าคนมันก็ปนๆกันนะครับ อันนี้กลุ่ม น่าจะเป็นกลุ่มตำรวจเนี่ยใหญ่มากเลยนะฮะก็จะอยู่ตามตามซอกตึกนี่นะฮะ อืม แล้วก็กลุ่มประชาชนนะครับ เนี่ยเนาะคืออันนี้ต้องยอมรับว่าหัวเกรียนเยอะจริงๆนะฮะ ไม่รู้มาจากที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้เดินคุยเดินคุยคร่าวๆเนี่ยผมเจอตำรวจกลุ่มหนึ่งที่มาจากพิจิตรนะครับ อืม เออแล้วถามว่าผมจะมาทำไมนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ต้องมานะครับ ก็คือจะมาดูว่าเออการชุมนุมมันได้รับการคุ้มครองตามรัฐรัฐธรรมนูญมาตราที่สี่สิบสี่หรือเปล่านะครับเพราะจริงๆบุคคลเนี่ยมีสิทธิที่จะชุมนุมโดยสันตินะครับ แต่ว่ามันจะไม่สันติเนี่ยก็คือมันก็จะมีปัจจัยนะในการยุยงให้เกิดความแตกแยกนะครับ หรือว่าเกิดการใช้ความรุนแรง ซึ่งมันก็เกิดม็อบไปแล้ว เกิดการสลายการชุมนุม หรือการจับกุมแกนนำไปเมื่อวานนะครับ ยี่สิบเอ็ด คน ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน กว่าจะออกมาได้เนี่ยซัดไปตีสามตีสี่นะครับ ซึ่งทางพรรคก้าวไกลของเราคุณพิธาก็เข้าไปช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะหัวหน้าพรรคเรา เดี๋ยวเดินมาใกล้อนุสาวรีย์แล้วครับ ก็คือทางแกนนำผู้ชุมนุมเนี่ยก็มาจับจองที่ไว้นะครับ เพราะนึกว่าจะโดนแย่งที่แน่ๆ ก็มาจองที่ไว้ตั้งแต่แปดโมง
และประกาศออกไปเราจะสู้จนกว่าจะได้ประชาธิปไตยอันเป็นที่รักและที่ต้องการของปวงชนชาวไทย
นะครับ นี่ผมไลฟ์ให้ดู บรรยากาศเนาะเผื่อใครมาไม่ได้นะครับ
วันนี้ผมดีใจได้ออกไปสำรวจรอบนอกมาไปดูตลาด
เดี๋ยวผมจะเดินมาใกล้ๆแมคโดนัลด์ละ
ตั้งแต่ประยุทธ์บริหารมาประเทศมีแต่ดิ่งลงเหว
เดี๋ยวไม่รู้สัญญาณจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่นะครับ
ตั้งแต่ชนชั้นศักดินาครอบครัวปรสิตทั้งหลาย ที่มันเกาะกินประเทศไทยอยู่
คือแล้วก็ถามว่า
มันทำให้ประชาชนตาดำๆอย่างเรา
เราจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ซึ่งแน่นอน
ออกมาต่อสู้
คนไทยเราก็ไม่มีทางที่จะเห็นตรงกันหมดนะครับ
เรียกร้องเพื่อความ
แต่ที่เราน่าจะเห็นว่าเออเราน่าจะต้องฟัง
เรา ขอสดุดี
หลากหลายกลุ่ม
พี่น้องที่เสียสละชีวิตต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
นะครับ แล้วก็ ยุคของ รัฐไทยสมัยใหม่เนี่ย
ขอเสียงตบมือให้กับพี่น้องวีรชนด้วยครับ
มันก็คงต้องเป็นคำถามนะครับ ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์จะปรับตัว แล้วก็ยึดโยงกับผลประโยชน์ของประชาชนได้ยังไง
เราต้องขอบคุณวีรชนเหล่าผู้กล้า
แต่ที่จะ น่าเสียดายก็คือ
ที่ออกมาต่อสู้
เอ่อ
ออกมาเปิดโปง
ไม่ได้มีความจริงใจในการรับฟังของภาครัฐนะครับ
สิ่งต่างๆ ทำให้พวกเราได้ตาสว่าง ทำให้พวกเราได้เห็นว่า
คือตอนนี้มันมันก็ร้อนมากนะฮะ
ที่แท้จริงแล้ว
ทุกคนก็กางร่มนะ
พวกศักดินา พยายามหลอกพวกเรามาตลอดพวกเผด็จการพยายาม
อันนี้ก็
ให้เรา
เนื้อหาในการปราศัยตอนนี้นะครับ มันก็เป็นการพูดรอคนนะครับ เพราะว่ามันเริ่มเร็วกว่าที่กำหนด ส่วนใหญ่ก็จะพูดเรื่องของเนี่ยแหละฮะความ อำนาจของศักดินานะครับนายทุนผูกขาด แล้วก็แน่นอนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ที่สถาบันพระมหากษัตริย์นะ อันนี้เราก็ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เราก็ได้ได้ยินได้ฟังกัน นี่แมคโดนัลล์นะฮะ ยอดขายหลายหมื่นชิ้นสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์หน่อยนะฮะ คือไอตอนเนี้ยมันก็คงสงบเรียบร้อยดีอะครับ แต่ตะเกียบผมนั่งรถไปรอบๆแถวกระทรวงศึกษานะครับ แถว เอ่อเส้นเส้นรอบนอกเนี่ยก็เจอว่ามีการรวมเอ่อสะสม กำลังคนแล้วนะครับ ของทางฝั่ง เอ่อกลุ่มคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ ผมก็พยายามจะไม่เรียกว่าเป็นเสื้อเหลืองนะ เพราะว่ามันสงครามสีเสื้อมันจบไปละ แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการต่อสู้กันระหว่างกลุ่มคนที่ต้องการความเท่าเทียม กับกลุ่มคนหรืออาจจะเรียกว่าเป็นหัวก้าวหน้านะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยกับ กลุ่มคนที่ต้องการการอนุรักษ์ นะระบบโครงสร้างการเมืองการปกครองที่ เอ่อเป็นประชาธิปไตยน้อยหน่อยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนก็คง ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ทุกคนก็คงเชื่อว่าระบอบประชาธิปไตยมันดี แต่ว่าเวอร์ชั่นไหนเนี่ย เอ่อซึ่ง จะกี่เวอร์ชั่นก็ตามมันไม่เคยลงตัวสักทีครับ นี่ สิบสี่ ตุลาก็ผ่านมา สี่สิบเจ็ด ปี ประชาธิปไตยก็ยังไม่ตั้งมั่นเหมือนเดิมนะครับ
ซึ่งมันมากซึ่งค่าเทอมในโรงเรียนปกติเราก็จ่ายแต่เรากลับไม่ได้รับความรู้ตรงนั้นเลย
เดี๋ยวผม
เราอยากจะให้การศึกษามันพัฒนาที่ว่า
เดี๋ยวผมจะมี
เรียนแล้ว
เอ่อการไปเจอกับเพื่อนสสนะครับ
โดยที่ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายของโรงเรียนคือในต่างประเทศเขาจะมีสวัสดิการให้นักเรียนจนถึงจบปริญญาและไปทำงานเป็นเงินต้นทุนให้ด้วยซ้ำ
ที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะได้หารือกันว่าจะมีท่าทีอะไรยังไงบ้าง
นี่คือรัฐที่ดี มันเกี่ยวข้องกับตัวรัฐบาลด้วย
อ่า อันนี้มีการพูดคุยเรื่องการปฏิรูป ระบบการศึกษานะครับการไม่มีอนาคตของ
ใช่นี่นี่คุณคุณ คุณถึงต้องอยากเข้าโรงเรียนเอกชน
นิสิตนักศึกษานะครับ
โรงเรียนที่อยู่ใจกลางเมืองเพราะอะไรอ่ะ
นี่ก็พี่ๆที่มารอนะครับ เออก็มีเสื้อแดงนะหลายคนเลยนะครับ
ผมมีโอกาสเคยไปถกเถียงกับคนต่างๆเรื่องการศึกษา
คือวันนี้เวลาแบบแม้แต่แกนนำเองก็ประกาศยากนะครับ ว่าจะมีคนเท่าไหร่ เพราะว่ามันออร์แกนิกมาก คนที่จัดตั้งคนได้เนี่ยมันไม่มีละนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกนิดหนึ่ง อ่า <laughs> ไม่ได้แฝง เจอนักข่าวแล้วครับ มานานยัง นี่นักข่าวก็มาเพียบนะฮะ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมก็ intro ให้ดูก่อนละกันเดี๋ยวผมกลับไปประชุมกับ ทางเพื่อนๆนิดนึงก่อนนะครับ หลักๆเนี่ยเราก็คงจะเตรียมการเนาะถ้ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนถ้ามี การให้ข่าวที่ผิดเพี้ยนเกี่ยวกับผู้ชุมนุมเนี่ยทางพรรคของเราก็คงจะมีท่าทีนะครับในการตอบสนองแถลงหรือว่า เอ่อช่วยในการปกป้องสิทธินะครับ แต่แน่นอนเราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะมาจากฝั่งไหนหรือว่าฝั่งผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะครับ โอเค เนี่ยนะ คือ หัวเกรียนเยอะจริงๆนะครับ ไม่รู้มาจากที่ไหนกันจริงๆ
ไอ้ผมบอกว่าเนี่ยไอ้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 สถาบันพาราดอนมันไม่รู้จักมันศัพท์ใหม่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ อ
อ๋อได้ครับนี่นี่ผมไลฟ์อยู่
ผมสอนนี่รับรองไม่ไม่ ไม่ติดคุกหรอก
พาพาเดินดูรอบๆหน่อย อ่ะถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เนี่ยผมก็เป็นห่วงผมมาสอนเด็กให้มันหัดพูดหน่อยอย่าพูดจาหยาบคาย
ครับ
พูดจาน่าฟังหน่อยใช่ไหม เออเออเขาก็มาวันนี้แล้ว โอ้ บอกเฮ้ย
โอเค
อย่าอย่าคน
แต่หัวหัวเกรียนเยอะมากเลยนะครับ
มันมันมนุษย์เหมือนกันประชาชนด้วย
นี่นั่งกันอยู่เต็มไปหมด
เราต้อง
ครับนะพี่นะ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ดูสันติผมผมคุยกับตำรวจบางคนแล้วครับเขาเขาก็คือมาดูแลความเรียบร้อยไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
ได้เขาไม่มีอะไรหรอกเขาไม่มี
เฮ้ย
เขา
ห่วงห่วงขอบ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 
พอ พอ
ผมอยู่ถึงดึกแล้วครับจะ
พอเดี๋ยวพอก็พอพวกเราชนะนะเดี๋ยวดูเด็กเครื่องแบบเขาไม่มีหรอก
อืม
เขาก็ประชาชนเขาบอกเฮ้ยกูเทกูเท
ได้ได้
กูเท
โอเคพี่นะรักษาเนื้อรักษาตัวกันครับ
ได้ได้ ผมจะกลับแล้วเหรอเนี่ย
ป่าผมมีนัดกับเพื่อนหน่อยครับ
อ๋อกลับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ
มีพระมาชุมนุมด้วยนะ อ๋อสวัสดีครับ นมัสการครับท่าน
หาว่าท่านทรงมีพระประสงค์ปั้นตัว
วันนี้ผมก็โดดกฐินมานะครับตอนแรกผมต้องไปงานกฐินที่วัดคูนะครับ อ่าตอนนี้อยู่ใกล้วัดบวรละอีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของเดือนตุลามากนะครับ เอาละฮะ หลักๆมันก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผม เอ่อ ไปชาร์จแบตโทรศัพท์ แล้วก็ รอกับ เราคิดว่าจะอยู่กับกลุ่มสสแหละครับ เพราะว่า เราก็ต้องมีท่าทีของทางพรรคเนาะ แล้วก็คงจะมาฟังปราศัยนะครับ จริงๆอยากจะไปให้ครบทุกเวทีนะครับ อยากไปเวทีหมอวรงค์ด้วย อยากไป เวทีไอ้อะไรนะครับ หมอเหรียญทองด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะเดินทางได้รวดเร็วขนาดไหน เดี๋ยวต้องว่ากัน คือทุกคนมีสิทธิ์ชุมนุมแหละครับ นะ ทุกคนมีสิทธิ์ชุมนุม อันนี้รับประกันได้นะครับ แต่การชุมนุมที่สงบสันติเนี่ย แล้วก็ข้อเรียกร้องในการฟังเนี่ยครับ ถ้ารัฐบาลปิดหูฟังข้างเดียว ไม่ฟังอีกข้างหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นปัญหาคลาสสิกเกิดขึ้นไปตลอดนะครับ เพราะว่า ระบบประชาธิปไตยมันก็ต้องโอบรับความหลากหลายตรงนี้ไว้ให้ได้ แล้วก็เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีคนรุ่นใหม่ที่ ตั้งคำถามกับระบอบการเมืองการปกครองของประเทศไทยมากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปนะครับ ช่วงนี้ผมขอเบรกแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวว่า